เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
เก้านาฬิกาสิบสามนาทีธนาคารกรุงไทยย้ำคนละครึ่งเราเที่ยวด้วยการใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังได้ตามปกติแต่ปิดระบบยืนยันตัวตนโครงการเราชนะชั่วคราว เก้านาฬิกายี่สิบหกนาทีตลาดสดย่านถนนสามเสนราคาหมูหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมประชาชนจับจ่ายน้อยลงขณะที่มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเข้มข้นทุกคนสวมหน้ากากอนามัย เก้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีสมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองปรับขึ้นห้าสิบบาทรูปพรรณรับซื้อบาทละ สองหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบหกบาทแปดสิบแปดสตางค์ขายออกบาทละ สองหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบบาททองคำแท่งรับซื้อบาทละ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทขายออกบาทละ สองหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบบาท ล่าสุด เก้านาฬิกาห้าสิบนาทีระวียืนยันสสพรรคเล็กไม่ใช่องครักษ์ป้องรัฐมนตรีถ้าข้อมูลฝ่ายค้านเป็นของจริงหลักฐานชัดใครทำผิดก็พร้อมยกมือหนุน
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup